เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปี โดยเริ่มที่เรา วันนี้ 1 มีนาคม 2568 สวัสดีครับ การปฏิบัติในศีลในทางพระพุทธศาสนา เป็นการปฏิบัติจริงๆ เมื่อเป็นการปฏิบัติในทางพระศาสนา จากประสบการณ์ที่ผมได้เรียนรู้มา ผมพบว่ามันจะมีตั้งแต่ระดับง่ายที่สุด ระดับขั้นเริ่มต้น ระดับอนุบาล พอเราเริ่มลงมือปฏิบัติ มันจะค่อยๆพัฒนามากขึ้น มีบทเรียนสำหรับเราแต่ละคนสำหรับแต่ละช่วงเวลา พัฒนาจากระดับอนุบาลจนถึงระดับปริญญาเอกได้เลยครับ ในแต่ละเรื่องนั้น จากประสบการณ์ผมพบว่าเป็นทำนองนี้มาตลอดเลย การปฏิบัติในศีลก็เช่นเดียวกัน ศีลเป็นเรื่องของการลงมือปฏิบัติด้วยเช่นเดียวกัน เริ่มต้นจากขั้นพื้นฐานเป็นข้อห้าม 1. ห้ามฆ่าสัตว์ 2. ห้ามลักขโมย 3. ห้ามประพฤติผิดในกาม ห้ามผิดลูกผิดเมีย ห้ามผิดผัวผิดเมีย 4. ห้ามโกหก 5. ห้ามกินเหล้าเมายา เราก็เริ่มจากการเป็นข้อห้าม แล้วนำมาปฏิบัติจริง พอเราปฏิบัติเราจะพบด้วยตัวเราเองเลยครับว่าศีลนั้นจะค่อยๆกลายเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต มันจะมีบทเรียนเข้ามาจริงๆครับ ศีลจะเป็นมากกว่าข้อห้าม ขอให้เราลงมือปฏิบัติ จากประสบการณ์ที่ผมพบด้วยตัวเองนะครับ ผมเริ่มจากตั้งใจ มีความตั้งใจว่าเอาละ จะตั้งใจถือศีล ว่ากันง่ายๆ แล้วก็เลือกข้อที่คิดว่าน่าจะมีปัญหาน้อยที่สุดสำหรับตัวเองนะครับตอนนั้นก็ตั้งใจว่าจะลองปฏิบัติศีลข้อที่1อย่างเต็มที่ ห้ามฆ่าสัตว์เนี่ยนะครับ ซึ่งชีวิตปกติพวกเราก็จะไม่ค่อยมีโอกาสฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่แล้วนะครับ ผมเลือกแบบนั้นเพราะว่าก็เข้าใจแบบนี้ด้วยนะฮะว่าคงจะเป็นศีลข้อที่โอกาสที่เราจะฆ่าสัตว์เนี่ยมันน่าจะน้อยที่สุดแล้วล่ะ คืออยากจะฝึกความรู้ตัว ปรากฏว่าจากที่เลือกนะครับ มันเกิดประสบการณ์หลายอย่างที่น่ามหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ ความรู้สึกที่ผมมีต่อบรรดาสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ย มันเปลี่ยนนะ เล่าสู่กันฟังนะครับ บอกเล่า90 เล่าสู่กันฟัง ไม่ใช่ดราม่านะครับ แต่ว่าผมโม้ก็ ผมก็มีส่วนที่เป็นคนขี้โม้อยู่บ้างนะครับ แต่เป็นการเล่าสู่กันฟังจริงๆนะ พอมันตั้งใจที่จะรักษาศีล จะถือเรื่องศีลข้อนี้อย่างจริงจัง ห้ามฆ่าสัตว์ จะเริ่มจากข้อนี้แหละ มันค่อยๆเริ่มเห็นว่า สัตว์ทั้งหลายนี้เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจริงๆนะครับ คือต้องลองทำอ่ะ คนที่เคยทำแล้วจะเข้าใจ เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกอ่ะ มันบอกได้แค่เนี้ย ว่ามันค่อยๆรู้สึกถึง สายใยความผูกพันของสรรพชีวิตทั้งหลาย ที่เราเป็นเพื่อนทุกข์กันจริงๆ ที่มันเล่ามาบอกแบบนี้ไม่ได้มาบอกว่าผมดีเดย์กว่าใครนะครับ คนละเรื่องนะครับ มาบอกเล่า 90 แบ่งปันความรู้สึก แบ่งปันประสบการณ์เล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับ มีครั้งหนึ่งตอนที่เลี้ยงไก่ในสวนเลี้ยงไก่นะครับ แม่ไก่ก็ออกไข่ แล้วผมก็ไปดูแล้วก็เห็นพอดีว่าแม่ไก่เนี่ย ใช้จะงอยปาก ค่อยๆพลิกฟองไข่ เพื่อจะได้กกไข่ได้ทั่ว คือผมเห็นถึงความนุ่มนวลเห็น บรรยายไม่ถูกเลยนะ วินาทีนั้นที่เห็น อากัปกิริยาของไก่ของแม่ไก่ ที่กำลัง พลิกฟองไข่ เพื่อที่จะกกไข่นะ มันเต็มตื้นอยู่ในหัวใจ มันเกิดด้วย พลังของศีลข้อที่1นี่แหละครับ ห้ามฆ่าสัตว์เนี่ย จากข้อพื้นฐานเนี่ย ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยแล้วเราลงมือปฏิบัตินะครับ หัวใจของเราจะค่อยๆเห็น ความงามของชีวิต เรื่องที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน สิ่งที่อยากเล่าสู่กันฟังคือแบบนี้แหละครับ พอเริ่มปฏิบัติไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดโอกาสที่เราจะพบบทเรียนบางอย่างของชีวิตด้วยตัวของเราเองครับ ซึ่งทำให้เรารู้ว่าศีล ไม่ใช่แค่ข้อห้าม ศีลเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ให้สมกับเป็นผู้เป็นคนจริงๆ บทเรียนต่างๆจะทำให้เรามีหัวจิตหัวใจที่เป็นผู้เป็นคนมากขึ้นมากขึ้น จะมีบททดสอบเข้ามาให้เราเองครับจะมีบทเรียนเข้ามาให้เรา ถ้าเราตั้งใจจริงๆนะ เราจะเจอแน่นอนครับ เนื่องจากตอนนั้นช่วงที่ผมตั้งใจจะถือศีล ก็เริ่มจากศีลข้อที่1เพราะผมคิดว่าน่าจะง่ายที่สุดละผมคงจะไม่ผิดข้อนี้ง่ายๆหรอก ผมก็ได้รับโอกาสอะไรหลายๆอย่างแบบนี้นะครับก็มาเล่าสู่กันฟัง มีอีกครั้งหนึ่ง ก็รถเข้าไปจอดที่โรงรถ โรงรถที่ทำไว้เนี่ยก็เป็นโรงรถพื้นปูนนะครับ แล้วที่ตรงนั้นมันก็เป็นพื้นปูนหมดเลยนะ ก็ยืนทำงานอะไรอยู่สักพักในโรงรถแล้วก็ขยับกำลังจะเดิน ได้ยินเสียงดังกลับ เสียงแตกดังกลัก ผมสะดุ้งเฮือกสะท้อนขึ้นไปในหัวใจเลยนะจำความรู้สึกได้เลย เหมือนกับเป็นกระแสไฟฟ้าที่มัน แปลบจากปลายเท้าที่เราไปเหยียบอะไรนั่นน่ะ ปรี๊ดขึ้นมาที่หัวใจเลยครับ เพราะผมรู้ว่า ผมเหยียบหอยทากตัวหนึ่ง ตายใต้เท้าผมอะ ไอ้หอยทากตัวนี้มันมาจากไหนอะ <chuckles> ผมไม่รู้เลยนะ ตรงนั้นมันพื้นปูนนะครับแล้วผมก็ไม่เห็นว่ามันจะมีหอยทากมาอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอะ แล้วผมก็ทำอะไรต่อมีอะไรอยู่ตรงนั้นสักพักใหญ่ๆแล้วน่ะไอ้เจ้าหอยทากตัวนี้มันโผล่มาจากไหนผมก็ไม่รู้อะ ในขณะที่เราตั้งใจตัวเราเองตั้งใจว่าจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ก็มีหอยทากตัวหนึ่งมาจากไหนไม่รู้ มาตายอยู่ใต้เท้าเราอะ ผมจำความรู้สึกนั้นได้เลยนะมันเหมือนไฟฟ้าช็อตจริงๆเลยนะครับ จากใต้เท้าพุ่งแปลบเข้ามาเข้าขั้วหัวใจเลยอะ ผมได้แต่ขอโทษ แล้วก็แผ่เมตตาให้เจ้าหอยทากตัวนั้นนะ คือถ้าเราบอกว่า ศีล ผิดหรือไม่ผิด ดูกันที่เจตนาอันนี้ก็จริงนะครับดูกันที่เจตนา ในเรื่องนี้อย่างกรณีนี้ ผิดหรือไม่ผิดดูที่เจตนา ผมไม่ได้ตั้งใจเลยนะครับ ผมทำงานอยู่ตรงนั้นแล้วพื้นที่ตรงนั้นไม่ควรจะมีหอยทากอยู่มันเป็นพื้นปูน มันไม่ได้อยู่ใกล้สวนมันอยู่ในส่วนที่ไม่ควรจะมีหอยทากอยู่ แล้วผมทำงานตรงนั้นผมก็ดูแล้วว่ามันไม่มีหอยทาก ทำไมอยู่ดีๆก่อนผมจะเดินจากตรงนั้นมามีหอยทากตัวหนึ่งมาโผล่ให้ผมเหยียบตายใต้เท้าผมอะผมไม่เข้าใจ ผมไม่มีเจตนาแต่ถามว่าผมผิดศีลไหมผมจะยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าใช่ครับ ผมฆ่าสัตว์โดยไม่ได้ตั้งใจ ผิดศีลไหมผิดครับไม่มีเจตนาแต่ก็ผิดมันทำให้ผมได้เรียนรู้อะ เรียนเป็นบทเรียนอะไรหลายๆอย่างเลยครับบทเรียนบางอย่างมันพูดเป็นคำพูดไม่ถูกเลยอะครับ ความรู้สึกนั้นที่เกิดขึ้น กระแสไฟฟ้าเหมือนกับกระแสไฟฟ้าช็อต เสียงนั้นน่ะ เสียงเปลือกหอยทากที่มันแตกใต้เท้าผมน่ะ เป็นเสียงที่ดังลั่นเลยอะ ดังสนั่น ในความเป็นจริงมันคงไม่กี่เดซิเบลหรอกนะครับ แต่ในความรู้สึกในการรับรู้ของผมเนี่ย มันเป็นเสียงที่ดังสะท้านไปทั้งจิตใจเลย เมื่อเราได้เริ่มปฏิบัติในศีล ให้ศีลเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ศีลจะผ่านพ้นจากข้อห้ามนะฮะกลายเป็นวิถีชีวิตนะ แล้วบททดสอบบางครั้งนี่ ไม่รู้ว่า เราจะสรุปบทเรียนเป็นคำพูดแบบไหนเนี่ย ยากมากเลยนะครับ มีอีกกรณีหนึ่งซึ่งผมก็อยากเล่าให้ฟัง เรื่องนี้ก็แปลกประหลาด นั่งกินข้าวอยู่ กินข้าวก็ตักข้าวธรรมดานะครับ กินข้าวไปตักข้าวไปกินเคี้ยวตัก ขณะที่ตักกินแล้วก็กำลังช้อนอยู่แบบเนี้ย ยกขึ้นมา จังหวะยกขึ้นมาแค่แป๊บเดียวแวบเดียวนั่นนะครับ ผมมองเห็นแมลงตัวเล็กๆไอ้ประเภทแมงหวี่เนี่ย มันบินมาจากไหนก็ไม่รู้อะมันพุ่งแปะมาติดอยู่ตรงช้อนน่ะ คือช่วยอะไรมันไม่ได้เลยตัวมันกระปี๊ดเดียวนะมันเล็กมากๆเลยนะแมลงหวี่แมลงอะไรนั่นน่ะตัวนิดเดียวแปะแล้วก็ตายอยู่คาช้อนนั่นน่ะมื้อนั้นผมกินต่อไม่ได้เลยอะคือผมไม่ได้ตั้งใจอะไรเลยนะ ผมแค่ยกช้อนเฉยๆ มีแมลงหวี่ตัวหนึ่งอะซึ่งมันพุ่งเข้ามาตายคาช้อนน่ะ ศีลผิดหรือไม่ผิด เขาดูกันที่เจตนา อันนี้จริงครับ จะไม่ลืมเรื่องนี้นะครับ ในขณะเดียวกันผมมองว่าเมื่อเราได้เริ่มปฏิบัติในศีล ศีลจะไม่ใช่แค่ข้อห้าม ศีลจะกลายเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต บางครั้งจะมีบททดสอบแปลกๆเข้ามาในชีวิตเราเลยครับ จะทำให้เราบางทีสรุปเป็นคำพูดไม่ได้อะฮะ แต่จะพบความลึกซึ้งความละเอียดอ่อนของชีวิต ในแนวทางของศีลแต่ละข้อนั้น นี่เป็นการปฏิบัติที่ร่ำรวยมากๆในทางพระพุทธศาสนา นี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่าน จะสอนเราแต่ละคนแต่ละคน บทเรียนพวกนี้ พระท่านจะเตรียมไว้ให้เราแต่ละคนครับ การปฏิบัติในศีล เป็นการปฏิบัติจริงๆในทางพระพุทธศาสนา เมื่อเราได้เริ่มลงมือปฏิบัติแล้ว เราจะพบว่าศีลไม่ใช่แค่เพียงข้อห้าม ศีลเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เราจะพบกับบททดสอบต่างๆ บทเรียนต่างๆ และความหมายซึ่งบางครั้งเราก็สรุปเป็นคำพูดไม่ได้ด้วย แต่เป็นความหมายเป็นเส้นทางชีวิตของเราแต่ละคน สวัสดีครับ